สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลนะฮะคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะเริ่มต้นที่รายการแรกนะฮะกันโชซิเลียอาอิตาลีอตาลันตาเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียไปได้นะฮะ4-0 คู่นี้นะฮะเสี่ยบอมให้อตาลันตาไปเลยนะฮะ คู่ต่อไปเป็นผลบอลลาลิกาสเปนกรานาดาเปิดบ้านเสมอกับคาดิสไป0-0 ต่อไปเป็นผลบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านแพ้ให้กับสวอนซีซิตี้ไป0-2 ต่อไปเป็นโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะฮะบราก้าเปิดบ้านเสมอกับ ซันตาคาร่าไป0-0 เดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะฮะบอนบี้เปิดบ้านเอาชนะ ซอนเดอร์โจกี้ไป1-0 นี่เป็นผลบอลคู่ที่เด็ดประจำคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับจะมารายงานผลฟุตบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก ครับผม